สวัสดีค่ะ Xin chào ภาษาเวียดนามแปลว่าสวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ กำลังอยู่บนเรือเวียดนามเดี๋ยวให้ทุกคนดูบรรยากาศระหว่างรอพี่น้องเข้ามานะคะทริปนี้เป็นทริปพระเจ้านะคะ พระเจ้าพามาเที่ยว เดี๋ยววันนี้จะมาแบ่งปันหลายอย่างนะคะว่า มาเชื่อพระเจ้าได้ยังไงนะคะทำไมมาเชื่อพระเจ้า แล้วก็ชีวิตที่มีพระเจ้านะคะ มันดีขนาดไหนนะคะ แล้วการอัศจรรย์นะคะ ที่พระองค์ทรงทำให้กับเรานั้นในชีวิตนะคะ มันเป็นสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ยังไงนะพี่น้อง ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่เพจชีวิตอัศจรรย์นะคะเพจนี้นะคะ
ป๋าป๋ายืนทำไม
ก็จะมาแบ่งปันพระคำหนุนใจนะคะ แล้วก็แบ่งปันคำพยานชีวิตนะคะ
เขาถ่ายไม่ได้
ที่อิฟได้รับนะคะ
เออ
จากการที่มารู้จักกับพระเจ้านะคะพี่น้อง
ดูถ่ายต้นถ่ายวิดีโอนะคะ
ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่เวียดนามนะคะ พี่น้อง จะมาแบ่งปันนะว่าทำไมวันนี้มาเชื่อพระเจ้าทำไมถึงมามีชีวิตอยู่กับพระเจ้าทำไมมาดำเนินชีวิตกับพระเจ้านะคะ พี่น้อง แล้วมาเชื่อพระเจ้านะคะ มาอยู่กับพระเจ้าแล้วชีวิตดีขึ้นยังไงนะพี่น้อง ตอนนี้ระหว่างรอเพื่อนๆเข้ามานะคะ แบ่งปันบรรยากาศให้ทุกคนดูนะคะ นี่คือทริปพระเจ้านะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะพี่น้องภาพชัดเสียงชัดนะคะ พิมพ์คำว่าสรรเสริญพระเจ้านะพี่น้องพระเจ้ายิ่งใหญ่นะพี่น้องเงยหน้าดูท้องฟ้าไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะคะ ขอให้รู้ว่านี่คือฝีพระหัตถ์ของพระเจ้านะคะ ไม่มีมนุษย์คนไหนนะพี่น้องสามารถจะระบายสีท้องฟ้าได้นะคะ ไม่มีมนุษย์คนไหนนะสามารถจะสร้างภูเขาได้นะคะ ไม่มีใครนะสามารถจะสร้างแม่น้ำนะคะแล้วก็อากาศที่สดชื่นนะคะ ได้จากพระเจ้าพี่น้อง ขนาดมนุษย์นะพี่น้องผลิต air conditioner ได้นะคะสร้างความเย็นได้ แต่อากาศมันก็ไม่สดชื่นนะคะ เหมือนกับที่อากาศที่พระเจ้าให้กับเรา ใครเห็นด้วยพิมพ์อาเมนค่ะ พี่น้องว่าจริงไหมอากาศที่พระเจ้าให้เรานะ ให้เราหายใจนะคะ แบบมันสดชื่นเต็มปอดรู้สึกอิ่มอ่ะ คือมนุษย์ไม่สามารถจะสร้างได้มีแต่ฝีพระหัตถ์ของพระองค์เท่านั้นนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ นี่ นี่คือเวียดนามนะคะ พี่น้อง อันนี้นะคะเรียกว่าเรือกระด้ง <laughs> เรือกระด้งนะคะ หรือว่า coconut boat
ใช่
coconut boat นะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับกะลามะพร้าวนะคะ อ่ะโอเค ทุกคนเข้ามาแล้วนะคะ ก็อีจะแบ่งปันเลยนะคะ ว่าทำไมนะคะ พี่น้องชีวิตของเราที่มารู้จักกับพระเจ้านะคะชีวิตของเราที่เชื่อพระเจ้า และชีวิตของเราที่เป็นลูกของพระเจ้านะคะ มันต่างจากการเป็นลูกของโลกยังไง เมื่อก่อนนะอิฟเคยเป็นคนหนึ่งนะพี่น้องที่เป็นลูกของโลกใบนี้นะต้องพูดอย่างนี้นะคะ เมื่อก่อนที่อิฟยังไม่รู้จักพระเจ้านะคะอิฟเป็นลูกของโลกใบนี้อิฟเคยเป็นทาสของเงินนะพี่น้องใช้ชีวิตทุกวันนะตื่นมามีลมหายใจนะคิดถึงแต่ความสำเร็จ คิดถึงเป้าหมายชีวิต คิดถึงแต่ตัวเงินพี่น้องชีวิตแบบ พึ่งพากำลังของตัวเองนะคะซึ่งมีจำกัดบ้างนะคะแล้วก็เป็นของประทานที่พระองค์ให้มาแต่ยังไงก็ยังจำกัดอยู่ดีเมื่อเมื่อเราไม่ได้พึ่งพาพระองค์พี่น้องแต่เมื่อชีวิตเรามีพระเจ้านะชีวิตแตกต่างโดยสิ้นเชิงนะคะเรามีสันติสุขมากขึ้นนะคะเราเจอกับการอัศจรรย์ในชีวิตนะคะสิ่งใดก็ตามนะที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้นะในสายตาของมนุษย์นะคะแต่เป็นไปได้นะคะโดยฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าพี่น้อง ตั้งแต่อิฟมารู้จักกับพระเจ้านะชีวิตพบกับการอัศจรรย์มากมายทริปนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะเวียดนามพระเจ้าทรงพามานะคะพระเจ้าทรงนำพามานะคะมาให้ดู สะพานมือนะคะซึ่งเป็น ของประทานที่พระเจ้าดลใจให้ลูกของพระเจ้าสร้างขึ้นมานะคะผู้ที่เชื่อวางใจในพระเจ้าหรือคริสเตียนนะคะในเวียดนามนะคะเขาก็สร้างสะพานมือขึ้นมานะคะเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าที่ดึงเส้นทองออกมาจากดินนะคะพี่น้อง แสดงให้เห็นเลยว่า พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่พี่น้องมือของพระองค์อยู่เหนือมือของเราสิ่งใดก็ตามที่เป็นน้ำมือเรานะที่เราแบบใช้มือเราทำอ่ะพี่น้องบางทีมันเกินมือเรามันเกินกำลังเรานะคะแต่มันไม่เกินนะคะฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าหรอกนะคะก่อนหน้านี้นะคะอีกก็เป็นลูกของโลกใบนี้นะคะอีกก็เป็นทาสของเงินคนหนึ่งนะคะซึ่ง อีกเคยเชื่อมั่นและวางใจว่าเงินนี่แหละจะสามารถช่วยชีวิตเราได้ให้รอดทุกด้านเคยคิดว่าถ้ามีเงินนะเจ็บป่วยอะไรก็รอดนะเคยคิดว่าถ้ามีเงินนะยังไงความสัมพันธ์ก็ต้องดีเคยคิดว่าถ้ามีเงินนะคะยังไงก็มีความสุขในชีวิตพี่น้องแต่ไม่ใช่เลยเมื่อเราไปถึงจุดจุดนึงแล้วนะคะแล้วเมื่อเรายิ่งมารู้จักพระเจ้าเรารู้เลยว่า เรามีเงินก็ไม่ได้กู้บางความสัมพันธ์ได้นะคะไม่ได้กู้จิตใจตัวเองได้ไม่ได้ทำให้เรามีสันติสุขได้อย่างแท้จริงนะคะแล้วก็ไม่ได้รักษาโลกได้ทุกอย่างนะคะและที่สำคัญไม่ได้สามารถจะพาเราไปถึงแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์ได้นะคะเงินมากมายแค่ไหนก็ไม่สามารถนะพี่น้องที่จะสั่งสมนะความดีเพื่อไปถึงสวรรค์ได้แต่เมื่อเรามาเป็นลูกของพระเจ้านะคะเราเชื่อมั่นวางใจเลยว่าความรอดที่พระองค์ทรงประทานให้นั้นพระองค์ประทานให้ด้วยพระคุณความรักนะคะไม่ใช่ด้วยตัวเงินหรือด้วยกำลังของตัวเราเอง อาเมนนะพี่น้องสรรเสริญพระเจ้า และเมื่อเรามาเป็นลูกของพระเจ้าและพระองค์ทรงสัญญาว่าชีวิตของลูกพระเจ้านั้นนะคะจะครบบริบูรณ์นะคะสุขภาพจะดีขึ้นความสัมพันธ์จะดีขึ้นสันติสุขในชีวิตจะมีมากขึ้นอย่างแน่นอนเมื่อเรามาพึ่งพาวางใจในพระองค์นะคะแล้วก็การอัศจรรย์ในชีวิตมากมายเลยพี่น้องพอมาเชื่อพระเจ้านะคะการอัศจรรย์แรกนะพี่น้องที่อิฟได้รับนะคะแล้วทำให้อิฟตัดสินใจมาเป็นลูกของพระเจ้าก็คือว่าอิฟเคยเจ็บป่วยนะคะสองเดือนเต็มพี่น้องสองเดือนเต็มในชีวิตนะคะเรามีเงินเป็นล้านในบัญชีแต่ไม่สามารถรักษาชีวิตของเราให้รอดได้เราไม่หายไปหาหมอนะคะกี่ครั้งนะคะไปหาหมอกี่ที่ก็ไม่หายพี่น้องแต่ขอบคุณพระเจ้านะพระองค์ส่งลูกของพระองค์มานะคะแล้วก็มา วางมืออธิษฐานให้กับเราแล้วก็มาเจิมน้ำมะพร้าวถุงหนึ่งให้เรากิน แล้วเมื่อเราดูดน้ำมะพร้าวถุงนั้นหมดขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์นะอิฟหายเป็นปลิดทิ้งหลังจากที่กินยาไปเป็นเวลาสองเดือนไปหาหมอมาหลายที่นะคะพยายามจะรักษาด้วยตัวเองไม่หายแต่พระองค์สามารถทำได้พี่น้อง เป็นจุดเริ่มต้นแรกที่ทำให้อิฟน่ะได้มารู้จักกับพระเจ้านะคะ สรรเสริญพระเจ้าค่ะนี่เราอยู่ที่ดานังนะพี่น้อง นั่นคือเหตุผลแรกนะพี่น้องที่อีฟได้มารู้จักกับพระเจ้านะคะก็คือพระองค์ทรงรักษาสุขภาพของอีฟให้หายแบบที่เงินก็ไม่สามารถซื้อได้ และหลังจากนั้นเมื่อเรามาต้อนรับพระองค์เข้ามาในชีวิตนะคะพระองค์ไม่ได้แค่ช่วยเราด้านใดด้านหนึ่งพี่น้องแต่พระองค์มาช่วยกู้เราทุกด้าน ความสัมพันธ์นะคะกับเรากับพระเจ้าเมื่อเราฟื้นคืนดีกับพระองค์เราจะกลับมามีความสัมพันธ์กับตัวเราเองเมื่อเราได้รับความรัก จากพระองค์นะคะเต็มที่เราจะสามารถที่จะเต็มล้นในความรักนั้นนะคะแล้วก็ส่งต่อความรักให้กับผู้อื่นได้ มีครั้งหนึ่งนะคะที่อีฟรับรู้พระเจ้านะคะแล้วก็รับพระองค์เข้ามาในใจนะคะไม่ใช่แค่อยู่ที่หัวนะพี่น้องแต่ในใจเลยเต็มชีวิตของอีฟก็คือว่าเมื่อพระองค์นะคะทรงเทความรักมาให้อีฟนะคะเหตุการณ์นะคะเกิดขึ้นนะย้อนกลับไป จำไม่ได้ว่ากี่ปีแล้วพี่น้องแต่วันนั้นนะคะรู้สึกถึงการเท รู้สึกว่ามีอะไรเทลงมานะคะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแต่เรารู้สึกได้เลยว่าเป็นความรักที่โลกใบนี้ไม่เคยมีให้กับเรา วันนั้นนะคะอีฟได้รับรู้เรียกได้ว่าตอนนั้นเรายังไม่รู้จักพระเจ้ามากนะคะเราไม่รู้ว่าคำว่าการทรงสถิตหรือการเทความรักหรือการเต็มล้นในพระวิญญาณเป็นยังไงนะคะแต่ว่าวันนั้นเลยนะคะเป็นวันที่ไม่ว่าใครนะคะจะมาบอกอีฟว่าพระเจ้าไม่มีจริงนะคะ อีฟก็ไม่เชื่อ ไม่มีใครพี่น้องสามารถจะมาแงะมาลักมาขโมยความเชื่อนะที่เรามีอยู่ในหัวใจของเราได้ ความเชื่อนี้นะพี่น้องที่พี่น้องทุกคนกำลังมีนะคะไม่มีใครมาเอามาฉวยมาขโมยไปจากพี่น้องได้ มีแต่พระเจ้าที่ประทานให้เรานะคะความเชื่อนี้และพระคุณความรักที่พระองค์ประทานให้เรานี้ไม่มีใครสามารถจะมาเอาจากเราได้ที่บ้านเราอาจจะมีคนมาขโมยนะของได้ใช่ไหมเอาทีวีเอาตู้เย็นไปได้พี่น้องแต่ความเชื่อของเราไม่มีใครสามารถเอาไปได้ นั่นแหละค่ะ ถ้าใครนะคะที่อยากจะมีความเชื่อแบบนั้นพี่น้องอธิษฐานกับพระเจ้าเลยว่าลูกอยากจะรู้จักกับพระองค์ลูกอยากจะติดสนิทกับพระองค์นะคะลูกอยากจะมีพระองค์ในชีวิตและให้พระองค์เข้ามาดูแลนำทางทุกอย่างในชีวิตของลูกและพี่น้องพบได้เลยว่าเมื่อพี่น้องขอพี่น้องจะได้รับในพระคัมภีร์ไบเบิลนะคะมัทธิวบทที่เจ็ดข้อที่เจ็ดนะคะที่บอกไว้ว่าจงขอแล้วท่านจะได้พี่น้องใครยังไม่เคยขอนะคะเสียสิทธิ์นะพี่น้องพี่น้องต้องขอขอทั้งความเชื่อนะคะขอทั้งการช่วยกู้นะคะเมื่อเราถ่อมใจลงแล้วเราขอให้พระองค์ช่วยเราพี่น้องจะได้สัมผัสประสบการณ์การอัศจรรย์นะที่ ไม่มีใครในโลกนี้ไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหนการศึกษาสูงแค่ไหนประสบการณ์มากแค่ไหนจะสามารถช่วยพี่น้องได้เหมือนที่พระหัตถ์ของพระเจ้าสามารถทำได้ อาเมนสรรเสริญพระเจ้าให้พี่น้องดูบรรยากาศอีกทีนะคะที่เวียดนามนะคะตอนนี้เป็นทริปพระเจ้าพระเจ้าพามานะคะ เมื่อเราอยู่กับพระเจ้าเมื่อพระองค์ทรงนำเราพี่น้อง เมื่อพระองค์ทรงนำเรา แล้วเราก้าวเดินตามการทรงนำของพระองค์ ชีวิตของเราจะปลอดภัยชีวิตของเราจะเกิดผลชีวิตของเราจะมีสันติสุข ชีวิตของเราจะเต็มล้นด้วยความรักของพระองค์ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกคนนะคะเข้าสู่ความรักของพระเจ้านะคะใครยังไม่เคยต้อนรับพระเจ้าเข้ามาในชีวิตพี่น้องสามารถจะไปกดฟังได้นะคะและอธิษฐานตามได้นะคะในโพสต์ปักหมุดของเพจเพจนี้อีเป็นคำพยานชีวิตหนึ่งพี่น้องที่จะยืนยันได้เลยว่าไม่ใช่กำลังตัวเอง ไม่ใช่เงิน ที่จะช่วยเราให้รอดหรือช่วยเหลือครอบครัวเราให้รอดได้ทุกด้านแต่พระหัตถ์ของพระเจ้าทำได้ตั้งแต่มาเชื่อพระเจ้าอีกเคยเห็นพระเจ้าชุบคนตายให้ฟื้นรักษาคนที่หมอบอกว่าไม่หายให้หายสนิทการอัศจรรย์เกิดขึ้นมากมายความสัมพันธ์ถูกฟื้นฟูขึ้นความรักได้รับได้รับการเต็มล้นเมื่อเรารับรับรักจากพระเจ้าก่อนชีวิตของเราจะเปลี่ยนแปลงไปทุกด้าน อาเมนนะคะสรรเสริญพระเจ้าขอถวายเกียรตินะคะแด่พระเจ้านะพี่น้องและขอให้พี่น้องทุกคนได้รับความรักจากพระองค์เช่นเดียวกันนะพี่น้อง แล้วเราเจอกันใหม่นะพี่น้องลากันไปด้วยภาพภาพนี้ ไปแล้วนะคะพี่น้องกดติดตามเพจเอาไว้นะคะแล้วศึกษาพระคำพระเจ้าอ่านพระคัมภีร์และพี่น้องจะได้พบกับการอัศจรรย์การมาเชื่อพระเจ้านั้นชีวิตของพี่น้องจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกเลยบ๊ายบายค่ะสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าอวยพรค่ะ